ปูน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 เรามาก่อกันเป็นขบวน ปูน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 เล่นปูนเต้นปูนปูนร้องปูนวาดปูนปูนสนุกด้วยกันในขบวนการฟันน้ำนมปูนปูน
สวัสดีครับหมอ
สวัสดีครับโลกจะให้หมอดูแลอะไรครับวันนี้
ผมปวดหัวรู้สึกหนักอึ้งตลอดเวลา
โอ้ขยะเยอะอย่างนี้ไม่แปลกที่จะหนักหัว
อาการนี้ต้องดูแลอย่างไรครับหมอ โรคอย่างผมดูแลตัวเองไม่ได้ด้วย
ทุกคนก็ต้องลดการสร้างขยะ ถ้ามีขยะก็ต้องรู้จักแยกก่อนทิ้ง จะได้นำไปรีไซเคิลได้ แล้วก็ที่สำคัญต้องทิ้งขยะให้ลงถัง ไม่ใช่นึกจะทิ้งก็ทิ้ง
เอากับว่าต้องให้ทุกคนช่วยดูแลผมเหรอครับ
ใช่ ต้องให้ทุกคนดูแล
ถ้าอย่างนั้นผมคงไม่หาย
หายสิ เด็กๆเราจะช่วยดูแลโลกใช่ไหม
<laughs> โลกเริ่มมีความหวัง
สู้ๆนะโลก
สวัสดีค่ะฮานิ้งค่ะ ดอ อู ดู ลอ เอ แล ดูแล
เอาละครับเด็กๆได้เวลามาสนุกสนานยามเช้ากันแล้วกับพี่หมีพี่แป้งและพี่ฟ้านักเต้นเท้าไฟของเรา เตรียมตัวครับ 1 2 3ปูไต่ปูไต่ปูไต่และปูไต่ วันนี้เราจะมาเต้นกับคำว่าดูแลครับพวกเราจะสามารถดูแลอะไรได้บ้างมาเต้นด้วยกันเลยครับ 1 2 3อาบน้ำแปรงฟัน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  อาบน้ำแปรงฟันเนี่ยเป็นการดูแลร่างกายของเราให้สะอาดนะครับ ไปดูท่าที่2กันเลย 1 2 3กินดีออกกำลัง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  กินอาหารให้ครบ5หมู่และออกกำลังกายสม่ำเสมอเป็นการดูแลร่างกายให้แข็งแรงครับคราวนี้ไปดูท่าที่3กันเลย1 2 3ปัดกวาดเช็ดถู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  เราต้องดูแลบ้านของเราให้สะอาดอยู่สม่ำเสมอนะครับคราวนี้มาเต้นแบบรวมๆกันเลย1 2 3ปูไต่ปูไต่ปูไต่และปูไต่อาบน้ำแปรงฟัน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 กินดีออกกำลัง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 ปัดกวาดเช็ดถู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 ปูไต่ปูไต่ปูไต่และปูไต่ สุดยอดไปเลยครับเด็กๆคราวหน้ามาเต้นด้วยกันใหม่นะครับ
พี่ว่องไวพวกเรามาแล้วค่ะ
อ้าวสวัสดีครับเพื่อนรักน้องรักมากันก่อนเวลานัดอีกนะเนี่ยดีนะที่กระต่ายตื่นไว
จะไม่ให้มาเร็วได้ยังไงคะหนูตื่นเต้นจะแย่ที่จะได้มาเที่ยวสวนของพี่ว่องไว
ใช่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 เมื่อคืนแหลมคมตื่นเต้นจนนอนไม่หลับเลยก็ว่องไวบอกว่ามีอะไรจะให้ดูเราก็ลุ้นแทบแย่ว่าจะได้เจออะไร
<laughs> ไม่มีอะไรมากหรอกครับกระต่ายก็แค่ลองปลูกอะไรใหม่ๆที่ไม่ใช่แค่แครอทดูนี่สิครับ ผักสวนครัวที่กระต่ายปลูกเพิ่มมามีทั้งต้นกระเพรา พริกมะกรูดโหระพาต้นหอม แล้วก็มะนาว
ว้าวอย่างนี้ต้องดูแลเหมือนกับปลูกแครอทไหมครับ
เหมือนกันครับ ผักสวนครัวส่วนใหญ่เราต้องรดน้ำไม่ตอนเช้าก็ตอนเย็น ต้องอยู่ในที่ที่มีแสงแดดดีและห้ามใส่ปุ๋ยใกล้ลำต้นเด็ดขาดเพราะต้นจะเน่า
สมกับเป็นพี่ว่องไวผู้รอบรู้เรื่องต้นไม้จริงๆเลยค่ะ
<laughs> ไม่ขนาดนั้นหรอกน้องรัก ไปดูตรงนู้นกันเถอะครับกระต่ายมีอะไรให้ดูเยอะแยะเลย
ไปค่ะไปค่ะไปกัน ว้าวในนี้มีอะไรคะพี่ว่องไวมาครั้งก่อนยังไม่มีตรงนี้เลย
ยังไม่บอกครับเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า
ทำไมต้นไม้พวกนี้ถึงมาอยู่ในร่มแบบนี้ล่ะครับ จริงๆ ต้นไม้น่าจะต้องอยู่กลางแดดไม่ใช่หรอว่องไว
ไม่ใช่ทุกต้นครับ ต้นไม้พวกนี้เป็นต้นไม้ที่นิยมปลูกในร่ม ตอนนี้กำลังฮิตเลย แต่ถึงจะเรียกว่าต้นไม้ในร่มก็เถอะ พวกมันก็ยังต้องการแสงที่เพียงพอ และต้องการน้ำที่ไม่มากเกินไป ตอนจะรดน้ำต้นไม้พวกนี้ ต้องคอยสังเกตครับ รอให้ดินแห้งก่อนถึงค่อยรดน้ำ ไม่อย่างนั้นรากจะเน่าเพราะดินอุ้มน้ำมากไป
ต้นไม้เขียวๆ เหมือนกันไปหมด หนูเพิ่งรู้นะคะเนี่ย ว่าต้องดูแลต่างกัน
ใช่ครับ ต้นไม้แต่ละต้นมีวิธีดูแลไม่เหมือนกัน การดูแลต้นไม้แต่ละชนิดต้องใส่ใจมากๆเลยล่ะครับ
ดูแลก็คือ ดูแลเราให้อาหาร หนูดูแลต้นไม้ด้วยการรดน้ำต้นไม้ หนูดูแลตัวเองด้วยการกินข้าวเองค่ะ ดูแลคือเราดูแลตัวเอง เพราะว่ามีโควิด ก็เลยต้องใส่แมส ดูแลตัวเองด้วยการล้างมือ แปรงฟันกับอาบน้ำ ชินดูแลบ้านด้วยการเก็บของเล่น คือใส่ใจค่ะ ช่วยคุณยายดูแลต้นไม้ค่ะ เราช่วยดูแลโลกในการ เอาขยะใส่ถุงแยก ขยะค่ะ ดูสัญลักษณ์ป้ายของถังขยะค่ะ ให้อาหารหมา ดูแลหมา อาบน้ำให้หมา พาไปหาหมอ แล้วเลี้ยงมัน เราต้องดูแลของใช้เสร็จแล้วเราก็ต้องเก็บ ไม่งั้นมันจะหายถ้าเราไม่เก็บ
ต้นไม้ก็มีชีวิต ต้นไม้ก็มีหัวใจ เราต้องดูแล ดูแลอย่างดี ให้ถูกวิธี ต้นไม้จะเติบโต โต โต ต้นไม้มีหลากหลายพันธุ์ ไม่ได้ดูแลเหมือนกัน บางต้นก็ชอบน้ำ รักน้ำสุดหัวใจ บางต้นก็ชอบแดด แดดแรงก็ทนไว้ บางต้นชอบดิน บางต้นก็ชอบทราย เราต้องใส่ใจ ในการดูแล
โอ้โห
การดูแลต้นไม้ละเอียดอ่อนจริงๆ
การดูแลต้นไม้ละเอียดอ่อนจริงๆ
ใช่ครับ การดูแลต้นไม้ละเอียดอ่อนมาก จริงๆยังมีอีกที่ที่กระต่ายอยากพาเพื่อนรักน้องรักไปดูนะครับ
ยังมีอีกเหรอคะ ไปค่ะไปค่ะ หนูอยากไปดูอีก
งั้นตามมาเลยครับ
ทำไมที่นี่ถึงใสแบบนี้ล่ะครับว่องไว
ที่นี่เอาไว้ปลูกพืชอวบน้ำครับ ชื่ออวบน้ำแต่ต้องการน้ำน้อยมากๆ ตรงข้ามกับชื่อเลย พวกมันต้องการแสงแดดที่เหมาะสม ที่นี่เลยต้องใส ดินต้องโปร่ง หรือไม่ก็เป็นทราย เพราะต้องระบายน้ำได้ดีครับ
หนูเข้าใจแล้วค่ะ ว่าต้นไม้แต่ละชนิดต้องดูแลยังไง ว่าแต่ เรากินน้ำจากพืชอวบน้ำได้ไหมคะ ตอนนี้นุ่มนิ่มคอแห้งมากๆ
ฮ่าฮ่า <laughs> ใจเย็นๆครับน้องนุ่มนิ่ม ไปครับ เราไปเก็บมะนาว ไปทำน้ำมะนาวกันดีกว่า
เย้ ไปครับ
สวัสดีค่ะเด็กๆ ได้เวลามาสนุกกับพี่เอมและ ปากกาวิเศษ เด็กๆ คะ พี่เอมกำลังวาดรูปตกแต่งฝาผนังห้องของพี่เอมอยู่ค่ะ ซึ่งฝาผนังห้องของพี่เอมเนี่ยทำจาก กล่องกระดาษที่ไม่ใช้แล้ว พี่เอมมีเยอะแยะไปหมดเลย ว่าแต่ว่าวันนี้จะวาดรูปอะไรดีนะ เอาให้เต็มฝาผนังเลย แต่คิดไม่ออกว่าจะวาดอะไรดี ต้องให้คนเก่งทางบ้านช่วยคิด คนไหนดีนะที่จะมาช่วยพี่เอมคิดในวันนี้ คนนี้ไง สวัสดีค่ะน้องเต
สวัสดีครับ
น้องเตคะช่วยพี่เอมคิดหน่อยค่ะว่าพี่เอมจะวาดรูปอะไรดี
เป็นต้นไม้ครับ
ต้นไม้แล้วเป็นต้นอะไรดีคะ
ต้นมะม่วงอะไรแบบนั้นก็ได้ครับ
ต้นมะม่วงพี่เอมชอบกินมะม่วงมากเลยค่ะว่าแต่ว่ามะม่วงต้นนี้มีอะไรพิเศษไหมคะ
มีหนามเพื่อป้องกันมะม่วงบนต้นไม้ครับ
อ๋อป้องกันสัตว์นี่เป็นสัตว์อะไรคะเนี่ย
สัตว์หรือมดกับปลวกมากินครับ
อ๋อแล้วถ้าพี่เอ็มอยากจะกินมะม่วงเนี่ยจะสามารถกินได้ไหมคะ
อาจจะต้องใช้บันไดหรืออุปกรณ์ป้องกันครับ
งั้นอาจจะโดนหนามตำได้ แล้วนอกจากนี้มะม่วงต้นนี้ยังมีอะไรอีกไหมคะ
ต้นไม้ต้นนี้จะมีรังผึ้งเกาะอยู่บนกิ่งไม้หรือใบไม้ครับ
มีรังผึ้งด้วยแสดงว่า ผึ้งเนี่ยจะต้องเป็นผู้พิทักษ์ต้นมะม่วงด้วยเช่นกันใช่ไหมคะน้องเต
ครับ
อืม ถ้าอย่างนั้นจะให้พี่เอ็มวาดต้นมะม่วงนี้มีหน้ามีตาด้วยดีไหมคะ
อาจจะมีปากไว้สำหรับดักกินมดกับปลวกที่สามารถผ่านหนามมาได้ไหมครับ
อ๋อแสดงว่าปากเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนกับดักที่สองใช่ไหมคะต่อจากหนามแล้วก็มาเจอปากเพราะฉะนั้นมดกับปลวกเนี่ยถ้าจะผ่านมากินผลมะม่วงเนี่ยจะต้องยากมากเลยใช่ไหมคะน้องเต
ใช่ครับ
งั้นไหนๆก็มีปากแล้วพี่เอ็มขอวาดตาให้มะม่วงด้วยเลยกันได้ไหมคะ
ครับ
โอเคค่ะน้องเตเดี๋ยวพี่เอ็มจะวาดต้นมะม่วงสุดพิเศษนี้ให้น้องเตเดี๋ยวนี้เลย เป็นต้นมะม่วงที่มีระบบรักษาความปลอดภัยที่ดีมากเลยค่ะ ขอบคุณน้องเตนะคะ
ทะเล กว้างใหญ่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  เอ๊ะใครว่าอยู่ไม่ไกลนี่ไงนี่ไง พยูนยินดี ยินดีว่ายไป ยินดีผจญภัย ยินดีเจอเพื่อนใหม่ๆว่ายไปว่ายไปว่ายไปไกลๆ Let's dance ยึกยัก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 ย่อ ยืดย่อ ยืดย่อยืด หมุน ติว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  ชิกิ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 ชิ ชิกิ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 ชิ ทะเล กว้างใหญ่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  เอ๊ะนั่นมัน คืออะไรเข้ามาใกล้ๆ พยูนติดอวนซะแล้ว เด็กๆช่วยพยูนด้วย
ซุปเปอร์ Fun น้ำนมที่จะมาช่วยพยูนยินดีในวันนี้ จะต้องผ่านประตูทะลุมิติมา จะเป็นใครนะ กะตัง กะตังวิ่งมาแล้วก็เดินทรงตัวโอ้โห แล้วก็เก็บขยะขึ้นมาได้ไหม1 ชิ้น จากนั้นจะทำอะไรต่อ ก็ต้องเดินทรงตัวโอ้โห น้องกระตังนี่มีความกล้าดีมากเลย จากนั้นก็ต้องผ่านเข้าสู่ด่านเลเซอร์ ด่านเลเซอร์นี่ไม่ธรรมดาเพราะว่าจะต้องคลาน คลาน มุด ข้าม ดีมาก เด็กๆจะต้องมีความยืดหยุ่นพอสมควรนะ จากนั้น จะทำอะไรต่อล่ะอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมเก็บขยะออกมาด้วย ดีมาก เก็บขยะใส่กระเป๋าไว้ก่อน นั่นแหละ เมื่อผ่านด่านเลเซอร์แล้ว ต้องไปด่านต่อไป ด่านนี้จะทำอะไรล่ะ ลองเข้าไปดูหน่อย โอ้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  หยิบช้อนพรวนดินขึ้นมาแล้วทำอะไรเนี่ยขุดทำไมหรอ อ๋อ ขุดเพื่อเก็บขยะออกมา จะได้เอาไปทิ้งในถังขยะไง ว้าวน่ารักจริงๆเลยกระตังจากนั้นไปไหนต่อ ไปเข้าดันมุดเข้าอุโมงค์อ๋อมุดเข้าไปทำอะไรเหรอ อ้าวมีขยะอยู่ในนี้ก็ต้องไปเก็บออกมา โอ้โห ทีมงานของเรานี่ขยัน ขยันจริงๆเลยอะเนี่ย ทำด่านต่างๆให้เด็กๆได้เล่น ไม่ธรรมดา ด่านนี้ ถือว่า ลำบากเหมือนกันนะแต่เด็กๆที่เกาะล้านนี่เก่งมากเลย พยายามจนทำได้สำเร็จนานออกมาแล้ว คราวนี้ก็ต้องเอาขยะไปทิ้งให้ถูกถังนะ พี่ๆถังขยะกำลังเต้นระบำรออยู่ว้าวว้าว อะไรละเนี่ยขยะเปียกอ๋อเป็นก้างปลานั่นเองต่อไปอะไรล่ะ โอ้ ฟอยล์ใส่อาหารก็ต้องทิ้งลงถังขยะสีน้ำเงินนะเป็นถังขยะทั่วไป จากนั้นก็ทิ้งขยะอันตรายแบตเตอรี่ลงในถังขยะสีแดงแล้วก็ขวดโลชั่นลงในถังขยะสีเหลืองเพื่อเอาไปรีไซเคิลไงแล้วก็วิ่ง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 มาโดดตุ้มอ่ะไม่ขึ้น เราวิ่งข้างๆได้ไม่เป็นไร น้องกระตังของเรานี่น่ารักจริงๆเลย แก้ไขสถานการณ์ได้ดีมากโอ้โห กระโดดเกาะเพื่อที่จะไปช่วยพยูน เอาอวนออกจากตัวพยูนให้ได้นะกระตัง มีความอดทนดีมากเลยน้องกระตังของเราค่อยๆค่อยๆดึง ค่อยๆแกะ จะสำเร็จแล้วยินดีใจเย็นๆนะใจเย็นๆเดี๋ยวจะได้กลับลงสู่ทะเลแล้ว ตังนี่มีความพยายาม ค่อยๆดึง อึ๊บ อึ๊บ ใกล้สำเร็จแล้วใกล้สำเร็จแล้วดีมาก อึ๊บอึ๊บนั่นแหละเยี่ยมไปเลยมามามาเรามาช่วยกัน ส่งน้องพยูนลงทะเลกันนะ อึ๊บ อึ๊บ เย้ ดีจริงๆเลย ยินดีได้กลับลงสู่ทะเลอีกครั้งหนึ่งแล้วแบบนี้ก็รับไปเลยเหรียญกล้าหาญ ขอบคุณมากนะกระตัง บายบาย